ขอต้อนรับเข้าสู่ยูซานาและขอแสดงความยินด,ดีที่ท่านได้ตัดสินใจเริ่มต้นเข้าร่วมธุรกิจกับยูซานายูซานามุ่งมั่นที่จะตอบแทนให้กับการเริ่มต้นอย่างแข็งขันในความเป็นผู้นําที่ยอดเยี่ยมของท่านและการช่วยเหลือให้ผู้อื่นได้เป็นผู้นําเช่นเดียวกับท่านเราขอแนะนําแมทชิ่งโบนัสตลอดชีพวิธีสร้างรายได้อีกทางหนึ่งที่นอกเหนือไปจากแผนค่าตอบแทนอันทรงพลังของยูสานาวิธีที่จะช่วยเพิ่มพูนรายได้ให้กับท่านนับตั้งแต่วันเริ่มต้นธุรกิจ โบนัสนี้ท่านจะได้รับเป็นเปอร์เซ็นต์จากรายได้ของบุคคลที่ท่านแนะนําเข้าสู่ธุรกิจโดยท่านจะได้รับตลอดชีพตราบเท่าที่ท่านมีคุณสมบัติครบถ้วนในการได้รับคอมมิชชั่นและปฏิบัติตามข้อตกลงการเป็นผู้แทนจําหน่ายเมื่อรายได้ของผู้ที่ท่านสปอนเซอร์เพิ่มมากขึ้นรายได้ของท่านก็จะเพิ่มตามไปด้วยโบนัสนี้เป็นโบนัสเพิ่มเติมจากค่าคอมมิชชั่นตามปกติของท่านโดยจํานวนเงินที่ท่านจะได้รับขึ้นอยู่กับผลการทํางานของท่านในช่วง8สัปดาห์แรกผู้แทนจําหน่ายที่มีสถานะเพสเซเตอร์ etter, และแพลตอร์ จะได้รับสิ <S <S สทธิประโยชน์จากโบนัสนี้อย่างเต็มที่ในการที่จะได้สถานะเป็นเพสเซเตอร์ท่านจะต้องสปอนเซอร์ผู้แทนจําหน่าย2ท่านโดยแต่ละท่านจะต้องเปิดดําเนินการูนย์ธุรกิจ1แหง่งและมีคะแนนยอดขายรวมกัน800คะแนนในการที่จะได้สถานะเป็นแพลตตินัมเพสเซเตอร์ท่านจะต้องสปอนเซอร์ผู้แทนจําหน่าย4ท่านโดยแต่ละท่านจะต้องเปิดดาเนินการูนย์ธุรกิจ1แหง่งและมีคะแนนยอดขายรวมกัน1,600คะแนนโดยท่านจะต้องทําตามนี้ให้ได้ภายใน8สัปดาห์แรกนับตั้งแต่สมัครเป็นผู้แทนจําหน่ายวิธีการคิดโบนัสเป็นดังนี้ ท่านเป็นผู้แทนจำหน่ายทำการสปอนเซอร์ผู้แทนจำหน่ายให้ได้สถานะเป็นเพสเซเตอร์ท่านจะได้รับโบนัส2.5%จากค่าคอมมิชชั่นรายสัปดาห์ของเพสเซเตอร์นั่นคือ2.5% matching ตลอดชีพหากผู้ที่ท่านทำการสปอนเซอร์ได้สถานะเป็นแพลตินัมเพสเซเตอร์ท่านจะได้รับ matching โบนัส5%จากค่าคอมมิชชั่นของเขาตลอดชีพโดยโบนัสนี้จะไม่มีการจำกัดจำนวนเพสเซเตอร์หรือแพลตตินัมเพสเซเตอร์ที่ท่านจะสปอนเซอร์ ท่านเป็นเพสเซเตอร์ทำการสปอนเซอร์ผู้แทนจำหน่ายให้ได้สถานะเป็นเพสเซเตอร์ท่านจะได้รับแมทชิ่งโบนัส5%จากค่าคอมมิชชั่นของเขาและหากผู้แทนจำหน่ายคนใหม่ของท่านได้สถานะเป็น, ter, นพแพลติน, ter, นัมเพสเซเตอร์ท่านจะได้รับแมทชิ่งโบนัส10%ตลอดชีพและยังไม่หมดหากท่านเป็นแพลตินัมเพสเซเตอร์ภายในป่ายสัปดาห์แรกท่านจะได้รับแมทชิ่งโบนัส10%ตลอดชีพจากค่าคอมมิชชั่นรายสัปดาห์ของเพสเซเตอร์ทุกคนที่ท่านสปอนเซอร์ส่วนตัว และสำหรับแพลต i ินัมเพสเซเตอรที่ท่านสปอนเซอร์ส่วนตัวท่านก็จะได้รับ15ตลอดชีพเช่นเดียวกันและเพื่อให้ท่านได้เห็นภาพว่าโบนัสนี้ทรงพลังเพียงใดหากท่านมีสถานะเป็นแพลต i ินัมเพสเซเตอร์และทำการสปอนเซอร์ผู้แทนจำหน่ายใหม่โดยช่วยเหลือให้พวกเขาขยายธุรกิจยูซาน่าท่านจะมีโอกาสได้รับโบนัสดังนี้ท่านจะได้รับ10จากเพสเซเตอร์ etter, และ15จากแพลตินัมเพสเซเตอร์แต่ละท่าน เมื่อพวกเขามีรายได้เพิ่มขึ้นแมชชิ่งโบนัสตลอดชีพของท่านก็จะเพิ่มตามไปด้วยและโบนัสนี้ไม่ใช่การจ่ายให้เพียงครั้งเดียวแต่เป็นรายได้รายสัปดาห์ของท่านไปตลอดชีพจากเพสเซเตอร์และแพลตินัมเพสเซเตอร์ทุกคนที่ท่านสปอนเซอร์ส่วนตัวท่านจะเห็นได้ว่าเหตุใดการเริ่มต้นอย่างแข็งขันการเป็นผู้นำและการช่วยเหลือให้ผู้อื่นได้เป็นผู้นำจึงเป็นสิ่งสำคัญ แต่อย่ารอช้าท่านมีเวลาเพียง8สัปดาห์นับตั้งแต่วันลงทะเบียนสมัครในการทำคุณสมบัติให้ได้สถานะเป็นเพสเซเตอร์ etter, หรือแพลตินัามเพสเซเตอร์เพื่อที่ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์สูงสุดจากแมาชิ่งโบนัสนี้ไปตลอดชีพการนับถอยหลังได้เริ่มขึ้นแล้ว